กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตเปิดตัวโฆษณาพร้อมพรีเซนเตอร์คนใหม่ จะเป็นใครไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เสียงกรี๊ดดังมาครับนี่คือสองพรีเซนเตอร์ของบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับญาญ่าอุรัสยาและต่อธนภพเย้
บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน เปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาของผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตตลอดชีพอย่าง LifeReady เอนจอยชีวิตได้ไม่มีห่วง โดยมี สอง พรีเซนเตอร์คนใหม่ อย่างญาญ่าอุรัสยาและต่อธนภพ ที่มาร่วมเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่มีการวางแผนชีวิตที่ดี และ enjoy ไปกับการใช้ชีวิต โดยจะถ่ายทอดเรื่องราวของ สอง ตัวละครผ่านผลงานโฆษณาชุดนี้ ด้านคุณบุปผาวดีโอวราริน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลและภาพลักษณ์องค์กร และการสื่อสารองค์กร บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน เผยถึงผลิตภัณฑ์ประกันตลอดชีพอย่าง LifeReady ว่า ปัจจุบันคนไทยหันมาให้ความสำคัญกับการวางแผนทางการเงินกันมากขึ้น ซึ่งประกันชีวิตก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยในการบริหารความเสี่ยง จึงได้ออกผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตตลอดชีพอย่าง LifeReady ที่มีจุดเด่นทั้งการให้ความคุ้มครองไปตลอดชีวิตจนครบอายุ เก้าสิบเก้า ปี เลือกระยะเวลาชำระเบี้ยประกันได้หลากหลาย และสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ โดยผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจะจับกลุ่มลูกค้าวัยทำงานที่มีครอบครัว รวมถึงลูกค้าที่ต้องการความคุ้มครองยาวนานตลอดชีพ
ภาพยนตร์โฆษณานะคะ LifeReady Enjoy ชีวิตได้ไม่มีห่วงนะคะ เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากคุณญาญ่าอรุษยาสเปอร์บันนะคะ แล้วก็คุณต่อธนภพนะคะรัตตีรัตนขจรนะคะสองพรีเซนเตอร์ใหม่ของทางบริษัทเรานะคะ ก็ซึ่งเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่มีการวางแผนชีวิตที่ดี แล้วก็พร้อม enjoy กับชีวิตนะคะ ก็ได้มาร่วมแสดงภาพยนตร์โฆษณานะคะในชุดนี้กับเรา ซึ่งภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเล่าเรื่องราวนะคะผ่าน สอง ตัวละคร ซึ่งเขาสามารถที่จะ plan ชีวิตได้นะคะเป็นอย่างดีและมีความพร้อมที่จะทำให้เขาสามารถที่จะ enjoy กับชีวิตได้แบบไม่มีห่วง เพราะเขาสามารถออกแบบชีวิตได้กับแบบประกันตลอดชีพ LifeReady ที่คุ้มครองยาวนานตลอดชีพ พร้อมที่จะสามารถวางแผนที่จะชำระเบี้ยได้ตามที่ต้องการอีกด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือไปจากนี้นะคะในโฆษณาตัวนี้เนี่ยยังได้แสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตเนี่ยได้คอยอยู่ที่จะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือ แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างด้วยความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปด้วยค่ะ
สำหรับย่าย่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะที่เราต้องดูแล
อืม
เราต้องเอ่อมีตัวช่วยเยอะๆสำหรับย่าเองค่ะ
Yes.
เป็นคนที่ I love life มากๆค่ะ
อืม
แล้วเราก็อยากทำทุกอย่างที่ที่รู้สึกว่าทำให้เรามีความสุข เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะทำงานเยอะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ แต่เรามีตัวช่วยที่มหัศจรรย์มากๆค่ะนั่นก็คือ กรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตค่ะ สามารถทำให้ย่า enjoy life ได้อย่างเต็มที่มากๆค่ะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย
สำหรับส่วนตัวผมนะครับก็รู้สึกดีมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสแบบว่ามาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่แล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันน่าจะชัดเจนมาก ๆ ที่วันนี้เรากำลังจะออกมาเล่าว่าคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา ถึงเวลาที่เราจะต้องแบบดูแลตัวเองแล้วไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสหรือไม่ต้องเครียดเกินไป เพราะว่าเราน่าจะหาตัวช่วยดี ๆ ได้ครับ ในการแบบว่าสุดท้ายแล้ว life ของพวกเราน่าจะ enjoy ได้โดยที่ไม่มีห่วงแน่นอนกับกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตครับ
นอกเหนือจากในเรื่องของภาพยนตร์โฆษณา LifeReady นะคะแน่นอนค่ะในเรื่องของแคมเปญของเรานะคะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะผ่านช่องทาง TikTok นะคะกรุงไทย แอคซ่า Live นะคะเราก็จะมี Dance Challenge นะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะช่วยกันส่งคลิปเข้ามานะคะเต้นท่าง่ายๆนะคะตามน้องยาย่าแล้วก็ตามน้องต่อหรือว่าจะเป็นท่าอิสระของตัวเองก็ได้นะคะซึ่งถ้าท่านใดที่สนใจนะคะก็มาลุ้นร่วมรับรางวัลด้วยกันนะคะมีรางวัลสุดพิเศษจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตแล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ